ทักทายยามเย็นนะคะ วันนี้พาครอบครัวมากางเต็นท์นอนนะคะ ที่ไร่ผาหมอกนะคะ อยู่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ไข่ทอดไข่กินไข่ทอด
นี่นะคะ วันนี้พาพ่อกับแม่แล้วก็น้องสาวมานะคะ
นู่นดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนู่น
นี่ ก็มีเพื่อนๆเยอะเลย
ถ่ายทันไหม
นะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิวพระอาทิตย์ตกกัน ตอนนี้เรามา ไม่มีฝนนะคะ เราคงไม่ได้เห็นหมอกกันแล้ววันนี้นะคะรวมถึงพรุ่งนี้ด้วย แต่ตอนนี้เรามาพักผ่อน เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ฝั่งนั้นที่เราเห็นก็คือแกรนด์แคนยอนนะคะ ของอำเภอน้ำหนาวนะคะ ใครมาอำเภอน้ำหนาวต้องมานะคะ ก็สามารถดูได้ทั้งสองฝั่งนะคะ ก็คือด้านที่เป็นไร่ผาหมอกด้วย หรือไปทางวัดโคกมนฝั่งนู้นก็ได้นะคะ บรรยากาศยามเย็น เก็บภาพบรรยากาศยามเย็นมาฝากเพื่อนๆค่ะ ว้าว
I forgot. Oh, in my backpack นะ Small bag.
อันนี้เต็นท์นะคะ ที่เราซื้อมาสำหรับหกคนนอนนะคะ วันนี้เราก็จะนอนหลังเดียวเลย
ฮะ
เราเดินไปน้องสาวกับแม่
Top on the cap.
หลังจากอาบน้ำแล้วนะคะ สบายสบายรีแลกซ์นะคะ เป็นวันพักผ่อน ว้าวนึ่งข้าวเหนียวเหรอคะวันนี้ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เอาแต่เราเห็นขวดเบียร์ชัดเลย อันนี้เราซื้อข้าวเหนียวมา เออไม่ใช่ซื้อหวดมานะคะ ก็มานึ่งข้าวเหนียวนะคะ ส่วนข้าวเหนียวนี่เราซื้อมาจากจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ โอ้วันนี้จะทานข้าวเหนียวนะคะฝีมือ นี่ น่ารักนะคะ อันนี้เรากดจาก
คนไม่น่ารักนะคน
กดสั่งจากแอปส้ม
<laughs> มันน่ารักว่ะ
หวด ราคาไม่ถึงร้อยนะคะ ก็ได้ครบเซตเลยนะคะ มี หวด มีฝาปิด แล้วก็มีอ่า ที่รองก็คือแก้วใบใหญ่นะคะ แล้วก็รวมไปถึงกระติบข้าวเหนียวด้วย โชว์กระติบข้าวเหนียวให้หน่อยนะคะ นี่กระติบข้าวเหนียวเล็กๆกระทัดรัดนะคะ ก็ใครสนใจสั่งซื้อได้ ก็สำหรับเหมาะกับการแคมปิ้งแบบนี้นะคะ เย็นนี้นะคะ เราก็ทำเป็นเมนูง่ายๆนะคะ เป็นบาร์บีคิวนะคะ เมนูบาร์บีคิวค่ะ นี่เป็นบาร์บีคิวหมูนะคะ คือมาหกคนก็คือหกไม้นะคะ หมูเน้นๆเลยค่ะ นี่เตาเราเพิ่งถอยมาใหม่ๆเลยนะคะสำหรับเตาย่างบาร์บีคิวโดยเฉพาะเลยอั่วด้วยนะคะอันนี้ไส้อั่วจากแม่ทำมาจากเพชรบูรณ์นะคะ กินโอ้ยหน้าตาน่าทานแล้วนะ วันนี้นะคะเราก็มีเมนูเป็นชาบูน้ำดำนะคะ ว้าวนะคะ เป็นชาบูน้ำดำสองหม้อนะคะ
นี่ค่ะมีเห็ดเข็มทอง
มีเห็ดด้วยใช่ไหมคะ
มีเห็ดเข็มทอง
อาจจะมืดนิดนึงอ่า
นี่เห็ดเข็มทอง
มีเห็ดเข็มทองแล้วก็เห็ดออรินจินะคะ
ค่ะมีแครอท
อ่ามีแครอทด้วยแล้วมีผักอะไรอีกคะ
ผักผักบุ้งค่ะ
อ๋อมีผักบุ้งแล้วก็กะหล่ำปีแล้วก็ผักกาดขาวใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้ว ค่ะ
เดี๋ยวดูนี่ค่ะ ผักเน้นผักนะคะ เพื่อสุขภาพเลยค่ะ แล้วหมูของเรานะคะ ก็ซื้อมาแล้วก็หมักเลยนะคะ ที่เป็นสามชั้นสไลด์กับ อ่าหมูสไลด์นะคะ
นี่จานมามาพ่อจ๋า
ทานชาบูน้ำดำด้วยกันนะคะ
พ่อจ๋าช่วย
ชาบูน้ำดำนะคะ วันนี้มาทานชาบูน้ำดำถึงที่กลางเต็นท์เลยนะคะ อันนี้ หน้าตาน่าทานมากนะคะ ทานด้วยกันนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้เราก็มาพักผ่อนกันอยู่ที่ไร่ผาหมอกนะคะ อันนี้เรากำลังดริปกาแฟ นี้ กาแฟยามเช้านะคะ กับวิวแกรนด์แคนยอนนะคะ อากาศกำลังเย็นสบายเลยค่ะ แต่ไม่มีหมอกนะคะ เพราะว่าไม่มีฝน
ต้องไปล้างก่อน
ดริปกาแฟ เป็นกาแฟขอช่องนะคะ
I will go toilet.
นะคะวิว อันนี้เป็นน้ำตาลสดนะคะ ที่เราซื้อมาจากเพชรบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นเมนูกาแฟเย็นกัน นี่เราก็เติมน้ำ
เบา ชิม
มะพร้าวลงไปนะคะ
อ่าไม่ได้
เป็นน้ำตาลสดลงไป
อุ้ย Yeah, Cadbury. I will take it back.
แล้วก็เติมกาแฟลงไป โอ้
ว้าว
เมนูนี้นะคะก็คือเป็น อ่า อเมริกาโน่น้ำตาลสดนะคะ ทานที่วิวสวยๆแบบนี้เลย ทำง่ายๆนะคะ เพียงแต่เพียงแต่มีน้ำตาลสดกับดริปกาแฟ เมนูวันนี้นะคะ มื้อเช้านะคะ เป็นไข่เจียวโหระพาเหรอคะ
อือหือ
อือหือโดยเชฟนี่นะ เชฟหน้าสดจังเลยค่ะ <laughs> มื้อเช้าครอบครัว อื้อหือมีคนอาบน้ำแล้วหนึ่งคน มีบรรยากาศที่นี่นะคะ
พี่ can you help พี่กรณ์ cook recipe หน่อยพี่กรณ์ asking แบบ cook on นะ
เมนูวันนี้นะคะ ก็คือผัดเปรี้ยวหวานนะคะ
ข้าวหวานหมูมาก
เปรี้ยวหวานหมูหมักเหรอคะเนี่ย โอ้โห มาปิกนิกนะคะ เราก็ทำอะไรง่ายๆทานกันนะคะ
จริงๆแค่หมูกระเทียมก็พอแล้วนะ
อ๋อ หมูกระเทียมก็พอแล้วเหรอ กินได้เลยเหรอ อืม หน้าตาน่าทานนะคะนี่
หมูมันจะสุกเกินไง
โอ้ใช่ไหมคะ มีหอมหัวใหญ่ มีอะไรอีกคะ
สับปะรดสับปะรด capsicum
โอ
two color tomato
้ โอ้
parsley แล้วก็ onion
โอเนียน แล้วก็ครบแล้ว
อืม
มันจะออกรสชาติยังไงคะเนี่ย
ก็ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ
ผัดเปรี้ยวหวานมีสามรสเหรอคะ
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวแล้วก็หวาน
อืม
อีกที again again
เอายังกดเลย
นะคะ โอเค นี่ นี่ นี่เป็นเทคนิคของเชฟนะคะ นี่เชฟมาจากโอ๊กแลนด์เลยนะคะนี่
อืม
ว้าว ใส่เห็ดเข็มทองกับต้นหอมแล้วนะคะ
สองค่ะกินสองรอบแล้วเนี่ยเนี่ยมื้อนี้
ทานสองมื้อ ว้าว หน้าตา หน้าตา น่าทานเลยค่ะ ไม่ไม่ไม่ again again
เอาเค็มอีกไหมซีอิ๊วขาวมาหน่อยสิ
หลัง
ล้างด้วยนี่
โอ้ นี่หุงข้าวสวยแบบหม้อสนามนะคะ
หนูกินข้าวสวย
มานี่ก็หุงข้าวได้นะคะ
ข้าวเหนียว
เออ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว โอ
พูด้กลับไปหมด
ข้าวเหนียวกับข้าวสวยนี่ซื้อเมล็ดข้าวมาจากบุรีรัมย์
ไม่ผิดเป็น
อันนี้นะคะ สัมภาระ <laughs> อันนี้ยังเป็นเล็กๆน้อยๆ นี่ยังเหลืออีกเป็นกองเลยค่ะ ตอนแรกมีเพื่อนนะคะ แต่เพื่อนไปหมดแล้วนะคะ เพื่อนกลับหมดแล้ว อันนี้เป็นทางเข้ามาที่ไร่ผาหมอกนะคะ ก็คือเป็นไร่ผาหมอกรีสอร์ทโฮมสเตย์นะคะ ก็คืออยู่อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็คือเขามีลานกางเต็นท์ให้เรานำเต็นท์มากางด้วยนะคะ ก็คือค่าบริการคนละ สองร้อย บาทนะคะ ส่วนค่าที่พักก็ลองมาอาทักเฟซอ่าหน้าเพจ Facebook ได้นะคะ เขาก็มีที่พักให้บริการด้วยนะคะใครสำหรับที่ชอบมาพักผ่อนนะคะ ที่เป็นสถานที่เงียบๆแบบนี้ก็แนะนำเลยนะคะ ทางเข้าสวยแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะนะคะ แล้วก็เป็นมุมที่เป็นไฮไลท์ของน้ำหนาวเลยก็คือเราจะเห็นเป็นแกรนด์แคนยอนนะคะ